สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานี ทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิต กับดิฉันดวงทิพย์ขุนทนค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ แรงงานจังหวัดปทุมธานีตรวจสอบสถานที่ก่อสร้างภายในองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หลังได้รับแจ้งว่ามีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวินชัย อยู่ยางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้ม ผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกวารินทองตรา รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกประเวศต้นตระกูล ผู้กำกับสภ.คลองห้า นางรุ่งทิวาสุดแดน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคม และความมั่นคงมนุษย์ปทุมธานี นายผาชัยปริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง นายโกมิน ชาวนาใต้จัดหางานจังหวัดปทุมธานี นายเทียนรัตน์ นวมวัฒน์ แรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคุ้มครองสวัสดิการปทุมธานี ได้เข้าตรวจสอบสถานที่ก่อสร้างอาคารซ่อมสร้าง ภายในองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จากการตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าจำนวน ยี่สิบสาม คน ซึ่งเป็นชุดแรงงานที่ทำงานอยู่ก่อนแล้ว จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีใบอนุญาตทำงาน จึงได้ให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานจัดหางาน สำนักงานแรงงาน และสำนักงานคุ้มครองสวัสดิภาพแรงงาน ทำการตรวจสอบเก็บข้อมูล ส่วนแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าจำนวน ยี่สิบสอง คน ซึ่งเป็นชุดแรงงานที่เดินทางเข้ามาใหม่ และยังไม่ได้ทำงาน จึงให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงมนุษย์ ทำการตรวจสอบและคัดแยกว่าเป็นเหยื่อ ตามพระราชบัญญัติค้ามนุษย์หรือไม่ หากพบว่าเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติค้ามนุษย์ ได้สั่งการให้สภ.คลองห้า ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ได้สั่งการให้สภ.คลองห้า ตรวจสอบแรงงานต่างด้าว และจัดทำข้อมูล แรงงานต่างด้าวในพื้นที่ให้เรียบร้อย หลังเจ้าหน้าที่สืบสวนสภ.คลองห้า ได้ร่วมจับกุมนายตะโอ ชาวพม่าที่ก่อเหตุ แทงนายจูชาวพม่าอายุ ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ภาคีเครือข่าย อาสายุวกาชาดกว่า หกร้อย คน จับมือบำเพ็ญประโยชน์ถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณตึกโดม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นางประภาสิริ สัจจชลพันธ์ นายกเหล่ากาชาด จังหวัดปทุมธานี ผู้อำนวยการศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปริญญา เทวานิมิตกุล รองอธิการบดี ฝ่ายการนักศึกษา นายแพทย์พินิจ กุลวณิช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และนางสุนันทา สอนอนุสิน ผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาด ร่วมกันเปิดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา ยุวกาชาดไทยเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีศิลปินดาราจากช่องสามมาร่วมสร้างสีสันด้วย นางประภาสิริสัจจชลพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า การจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้อาสายุวกาชาดจาก หกสิบ ชมรมทั่วประเทศ จำนวน หกร้อย คน ร่วมกับภาคีเครือข่ายของสำนักงานยุวกาชาด ส่งมอบความรักและความอุ่นใจ ภายใต้แนวคิดให้บนความเท่าเทียมกัน โดยมีกิจกรรมสำคัญแบ่งเป็นสามสาย คือกิจกรรมที่สถานสงเคราะห์เยาวชน มูลนิธิมหาราช มีนันทนาการ การมอบสิ่งของ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เช่น ทาสีห้องน้ำ ทาสีศาลา ทาสีผนังเวที ปรับพื้นที่ ถางหญ้าที่รก เช็ดกระจกโรงยิม สอนทักษะการทำตุ๊กตากาบูน สอนปฐมพยาบาล และสอนภาษาอังกฤษ จากนั้นจะมีการสรุปและประเมินผลโดยแทรกค่านิยม สิบสอง ประการด้วย สายที่สอง ณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคม ผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ผู้สูงอายุ เรื่องการปฐมพยาบาล และสายที่สาม ณ สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร จังหวัดปทุมธานี มีกิจกรรมสำคัญ คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มาที่ข่าวด้านเศรษฐกิจวันนี้ ราคาสินค้าส่วนใหญ่ทรงตัว กระทรวงมหาดไทยเผยวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาสินค้าส่วนใหญ่ทรงตัว มีผักชีราคาเดียวที่ราคาลดลง กิโลกรัมละ สิบ บาท กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการค้าภายใน รายงานภาวะราคาสินค้าจำหน่ายปลีก ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่าราคาสินค้าส่วนใหญ่ทรงตัว มีผักชีรายเดียวที่ราคาลดลง กิโลกรัมละ สิบ บาท มาอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท โดยสินค้าที่ราคายังทรงตัว อาทิเนื้อหมู กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไก่สดทั้งตัว กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สอง ราคาฟองละ สามถึงสามบาทสิบสตางค์ ไข่ไก่เบอร์สาม ราคาฟองละ สองบาทเก้าสิบสตางค์ถึงสามบาท กุ้งขาวกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ บาท ผักคะน้า กวางตุ้ง มะเขือเทศ กะหล่ำปลี กิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท ถั่วฝักยาว กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบสอง บาท แตงกวา กิโลกรัมละ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาท ผักบุ้งจีน กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาท พริกขี้หนู กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ต้นหอม กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง ปรับขึ้นบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่งขาย สองหมื่นห้าสิบ บาท รูปพรรณขาย สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท สมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ปรับขึ้นบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าสิบ บาท ขณะที่ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันดวงทิพย์ขุนทนและทีมงานข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.